สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่นางฟ้าสีหมอกนะคะ ไผ่ปลูกประดับสวยงาม เป็นไผ่ลำต้นสีเหลืองนะคะ เหลืองอมเขียว ตัดสลับกับลายสีเขียวอย่างที่เห็นในภาพเลย ตัวนี้เป็นไผ่ลำที่มีขนาดลำกลางๆนะคะ ไม่เล็กหรือไม่ใหญ่ ขุดเหง้าชำถุงค่ะ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะคะ มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ สอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่นางฟ้าสีหมอกเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ทีนี้ก็คาดว่าจะขุดได้หลายต้นอยู่นะคะ หลังจากที่ทางสวนขุดแล้วนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยคอกให้เขาแล้วก็รดน้ำค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลในระยะของการที่ยังเป็นช่วงของฤดูร้อนนะคะ ก็จะต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยเพื่อรอให้เข้าหน้าฝน ถึงจะทิ้งช่วงในการให้น้ำได้ สังเกตว่าเขาจะขึ้นโคนนะคะ อันนี้ก็คือหน่อของปีที่แล้ว ส่วนหนึ่งการขึ้นโคนก็จะทำให้เราขุดเหง้านะคะ แยกเหง้าได้ง่ายขึ้นในบางสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเขาขึ้นโคนนะคะ ก็คือต้องขุดออกเลย เพราะว่าการที่เราเก็บต้นที่ขึ้นโคนนะคะ ไว้เวลาที่เขาแทงหน่อออกมาในชุดใหม่ เขาก็จะขึ้นโคนออกไปเรื่อยๆนะคะ ลำตรงลำสวยค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ที่ไม่มีหนามนะคะสำหรับไผ่นางฟ้าสีหมอก ใช้ลำได้ค่ะ ไผ่ลำตรงไม่มีหนามสำหรับท่านใดสนใจต้นพันธุ์ทักมาสอบถามได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ดู เนื้อไม้ก็ไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ ขนาดของเนื้อไม้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรือสามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ